ทรงอย่างแบดแซดยังบอย ถ้าไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงอย่างแบดแซดยังบอย เธอไม่รักก็คงต้องปล่อยโทพ่อหนุ่ม bad boy ทรงอย่างแบดแซดยังบอย
ไอ้เฟิร์สอย่างนั้นเหรอ
คนละเฟอร์คนละเฟอร์
อ๋อ อ๋อคือว่าคนนั้นไอคนนั้นนะเล่นเล่นแบบเก่งไม่พอเล่นคือเล่นดีไม่พอปากซิ่งด้วยไอ้นั่นน่ะ
มาเดสัตว์ไปนะ ห่วย
แล้วที่ช่วยเอดีไม่ได้ก็จะประมาณ
หมายถึงคุณแม่เป็นซับหรือว่าแอดเป็นซับอะ
แอดเป็นซับ เพราะแอดเป็นซับเขาพิมพ์มาแต่แรกเลยว่า แอดเป็นซับ
ไปหนี
แม่งกัดกู
อ้า
ไป
มามาเอาวาวิกไหมมาเอาวาวิกไหม
เตวอลวิกขึ้น คิงได้น่าจะสู้ยาก
เฮ้ยเหลือคนเดียว
สวย
อาเฮีย
อ้าว
โอ้ย
อโซลกะได้ไหม
เฮีย
เอจะได้แล้วแหละเออแล้วก็ตาย แล้วก็ตาย
โอ้ย
Francis, the neighbors are watching.
โอ้โห
อุ้ย
ว้า
สวยเชี่ยซับกับเอดีอยู่อยู่ด้วยกันได้เลย
เดี๋ยวเลยใครยิงเฮียเลย
โอ้ยมันเดิน
โอ้โหไอ้
เพิ่งผมว่าสวย
ไอ้เหี้ยทั้งซับทั้งเอดี
เออสวย
สีสีเสมอกันเตพร้อมโดดก็
พร้อม
เราจะเอาเราจะเอาไอ้สองตัวนี้เป็นหลักนะโอเคไหม
โอเค
เต สวยตัดตัวฮิวไปแล้วหนึ่ง
ตัวนี้ก็หลัง อาคาริก็หลังอาคาริก็หลังอาคาริก็หลัง
เออที่ไหนอยากช่วยเหมือนกันอยากช่วยอยู่เหมือนกันอยากช่วยอยู่เหมือนกัน
เอาวาวิกดิเอ้า
โอ้ยเฮียเอ้ย
เลดเรา
ไอ้เนี่ยกูขอของหน่อย
แต่เอไม่โคตรไวอ่ะ
ของอย่างนี้ต้องไว
เออไม่โคตรไวไอ้เจ๊กูชนปุ๊บโดดปั๊บเลย
แอะเอออืม
เฮ้ยนี่แหละ
เออนี่แหละ นี่แหละเป็นฝันเป็นจริงแล้ว
เอ้ยเอ้ยพายุให้โดน
เอา หนีไปแล้ว
เฮ้ย
อืมใจขาด
เอามาก่อนเลยดีกว่า
อะไร
พายุให้โดนพายุให้โดน
มันเดินซิกแซกอะไอ้เหี้ย
เหี้ย
เมื่อกี้สวยเนาะ
สวยโคตร แต่น่าจะไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้วแหละ หน้ามามาดิ เชี่ยยังไงวะ เพื่อนอะ
เออ
เดี๋ยวกูพาเพื่อนกูมาก่อน ยาสุโอะ
กำลังไป
เรียนสิ
รอแป๊บ เฮ้ยโอ้โหแอดไอ้เหี้ยต่อหน้าเลยสัตว์
ก่อน
พุ่งเข้าไปเลยดีกว่าอยากได้
เอ้ย
ไม่ถึงไม่ถึงไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ถึงไป
ตีไปแล้ว แล้ว
ขีดไอ้เหี้ยขีด
รูปให้เดี๋ยวไปรูปให้เดี๋ยวไปรูปให้
อืม
เตะโดนเอ้า เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่เออนั่นแหละนั่นแหละเออ เออนั่นแหละเออนั่นแหละเออ
เอ้า
นั่นแหละเออ
ไอ้เหี้ยแล้วกูกูไม่ได้สักตัวไอ้สัตว์
เอาเลยเอาป้อมเลยเอาป้อมเลยเอาป้อมเลยอย่าอย่าอย่ากันเอาป้อมเลย
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เลยสักตัว
ดันล่างดันล่างเลยเดี๋ยวพี่ดันกลางไอ้ไป
มาสั่งได้กูกันล่างอีกไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
คุยแล้ว เราก็ปากปากเข้าสิง ไปแล้วไอ้
อีเดเลียเอาให้นะ
ไอ้เหี้ยทิ้งกู
ไอ้เหี้ย ลงไปยาโอบอกกูโดดไม่ถึงกู
โดดไม่ถึง
กูกรีด
ไอ้เหี้ยมันโดดไม่ถึงจริง
กรีดร้องในใจกรีดร้องในใจอ่ะกูตอนนั้น กูว่ายาโอกำลังจะโดนในสาม
จะพูดอย่างนั้นดิ ไอ้เหี้ยกูในขณะที่กูกำลังปามันมัน มันอยู่นู่นเลย
เอาไม่อยู่ อันติไปเลยจับเลยอันติจับเลยอันติจับไปเลยอันติจับไปเลยไอ้เชยเอา
ลุมมันลุมมัน
เอามันเอามันดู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 
เออเอา
เดี๋ยวเราแทงเองไม่ต้องกลัว
โดนโอ้โหยังรอด ยังอุตส่าห์รอดช่อง มังกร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 
มังกรมังกรมามังกรมามังกรมังกร
เออกูไม่มีแล้วไม่มีแล้ว อ้าว โอ้ตาย
แล้วก็ทิ้งกูไอ้เหี้ย
เออเออ เออเออเออบวก
เข้ามาเลย
บวก บวก บวก
โอ้
ยืนให้อยู่ยืนให้อยู่
มึงยืน
ยิง
กูหนักอยู่
อยู่บน
ไม่ได้
นะเนี่ย
มึงยืนอยู่บนไอ้เหี้ย
อ้าว
มึงยืนอยู่บน
ผมยืนบวกกับคีบอยู่เลนบนยังไม่ได้ไปไหนเลย
ไอ้เหี้ย
ก็เรายืนรับตีนขนาดนี้
ตามอีกนิดเลยอ่ะชีวิตแจ่มใสขอยี่เนี่ย
แจ่มขนาดนั้นเลยเหรอ สามสิบเอ็ดแจ่มขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
อย่าพูดให้มันรู้สึกแบบสิ้นหวังเลยว่าแค่นี้ก็สิ้นหวังพอแล้ว
มันจำยังไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งถอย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 
อุ๊ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ
ไอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ไฟ
มาดิไอ้สัตว์เล่าเข้าปากปากเข้าสิ
เออ เออเออ เที่ยวมาดิเที่ยววอลวิกมัน
ไปไหน
โดดเป็นหมาเลยโดดเป็นหมาเลยโอ้โห
มันมันเป็นหมาอะไรวะ
โอ้ยโจมึงแน่มากวะ
ตัด
ดีโดเอ้ย
ปิ๊ก
ดูหมอแล้วดูหมอแล้วดูหมอแล้วโอ๊ย
โอ้ยเรารวบได้ตัวเดียวเนาะ
ว้า
เตะเตะล้วงล้วงล้วงมันล้วงมัน
โอ้ ย
เฮ้ยนั่นแหละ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 เตะเตะเอาแอด
ตาย
มาดิมาช่วยดิโอ้
เตะเลย เออ
เฮ้ยเย็ดแม่เป็นไงล่ะ
เอ้ยเอา
เอาเอา
เอาไอ้เฮียดิ
เอาเอาต่อต่อต่อเตะเตะเตะบวกเออ
บวกกูตายแล้ว
โอ้โหอีเอเลียรอเก็บงาน
สับเปลือเลย
หนึ่งหนึ่งก็ไม่น่าชนะหรอก
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิม
ไม่รู้ลอง ลอง
ยังอยู่ที่เดิม เอาโซลกะเอาโซลกะโซลกะโซลกะ นั่นแหละ
โอ้ย มันหลบ
เฮ้ยโดน
เฮ้ยเอาโดนโดนแรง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 
สวย
เออดัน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 ยาวได้
ดันดันดัน ดันเรามาดันดอม
ลากเข้าปากองค์บากเข้าสู่
เตะเตะเมียนตีปะ
บีบีบี
รอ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 
เออตรงเดี๋ยวตอนนี้ชนะเฉยเลย
อย่าบอกนะว่าเล่นอย่างนี้ชนะไอ้เหี้ย
เกือบจะชนะแล้ว